โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duellinks เช่นเคยครับทุกคน โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเล่น deck AmazeMent นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น deck จากบล็อกของ Explosion of Meteor นั่นเองนะสำหรับธีมใหม่นี้เนาะอ่าอยู่บล็อกนี้หมดเลยนะ แล้วก็พวกกับดักของ deck นี้ครับมันจะชื่อว่า Attraction นะอ่า Amaze Attraction อาจจะชื่อต่างกันนิดนึงเนาะซึ่ง deck นี้ครับล่าสุดทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละเขาจะเอาไปผสมกับตัวของ Evil Twin เนาะอ่าแล้วก็น่าจะปวดหัวมาสำหรับใครหลายๆคนถ้าเจอ Evil Twin นะตอนนี้เนาะอ่าแต่อันนี้ผมขอเล่นเป็น AmazeMent ล้วนแล้วกันนะอ่าเป็น Amaze ล้วนเลยไม่ได้ผสมตัวของ Evil Twin เข้าไป เพราะว่าอย่างน้อยผมอยากโชว์ตัวของน้องโคมิก้านะถ้าไปเล่นผสมเราไม่ได้โชว์ตัวของน้องโคมิก้าไงน้องอุตส่าห์น่ารักทั้งทีนี่เป็นไง <laughs> โอเค ก่อนอื่นก็เลือก skill ตัวละครก่อน skill ก็เล่นอะไรก็ได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ skill อะไรเป็นพิเศษอ่ะอะไรก็ได้จริงๆครับ ที่ผมเล่นก็จะเป็น skill Chain Reaction มีความสามารถก็คือถ้าเราสั่งใช้งานการกับดักครับ จะลด life point ศัตรูสองร้อย เป็น skill ของไอ้เจ้าริชิโดหรือโอเดียนั่นเองเนาะใครจะเล่นเป็น skill ปั๊ม Attack ปั๊ม life point จั่วพวกเวทกับดักอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะอ่ะ skill ใช้อะไรก็ได้นะครับโอเค ต่อไปก็เป็น decklist นะครับ อันนี้ก็เป็น list ที่ผมเล่นเนาะ ก็สำหรับ deck AmazeMent ล้วนนะอ่ะถ้าใครจะเล่นเนี่ยผมก็แนะนำว่าเปิดเปิดอย่างน้อยสักสองกล่องนะอ่ะถ้ากล่องเดียวมาเล่นค่อนข้างยากนะ <laughs> เปิดสองดีกว่า แต่ถ้าเปิดสามเลยก็ดีเหมือนกันครับ เอามาให้ครบอย่างละสามเลยก็ได้นะ ทั้งตัวเจ้าหมอนี่ ไอ้กาเว่ไปนี่ แล้วก็น้องคนนี้นะ เก็บไปครบสามเลยก็ได้เหมือนกันนะ โอเค ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะ AmazeMent Administrator Arlecchino ใช่ไหม ชื่อเรียกยากจัง ตรงนี้ครับมีความสามารถ สาม อย่างนะ เอฟเฟกต์แรกก่อน turn ละครั้งเราสามารถ remove กับดักครับในสุสานเราเนี่ยที่ชื่อ Attraction Trap กี่ใบก็ได้ออกนอกเกม เพื่อทำลายการ์ดศัตรูตามที่ remove ไป เอฟเฟกต์นี้ใช้งานได้แค่ turn ละครั้ง ซึ่งในตัวของพวกกับดัก Attraction เนี่ยก็คือพวกของเล่นมันเนาะไอพวกเครื่องเล่นน่ะความสามารถที่สองครับ ถ้ามีการสั่งใช้งานการ์ดกับดักครับ สามารถเชิญพิเศษกันนะจากมือลงมาได้เอฟเฟกต์ลงมาพิเศษเนาะความสามารถสุดท้ายครับ ถ้าศัตรูทำการอัญเชิญ monster ลงมาแบบปกติหรือแบบพิเศษครับ เราสามารถ target monster ตัวนั้น หนึ่ง ตัวครับ จากนั้นให้เอาตัวของการ์ดกับดักหนึ่งใบจาก deck เราครับที่ชื่อ Attraction น่ะมาสวมเป็นอาวุธให้ monster ตัวนั้นเลย ก็พวก Attraction ครับมันจะมีความสามารถที่กลายเป็นอาวุธให้ monster ต่อไปก็ตัวของน้องคนนี้ครับ น้องโคมิก้านะอ่าก็น่ารักดีครับ เสียดายเนาะตัวแฝดยังไม่เข้า <laughs> ตัวของน้องโคมิก้าครับมีความสามารถเมื่อลงไปปกติ เราสามารถเซตหนึ่ง Attraction Trap ครับจากใน deck อะมาไว้บน field ได้เลย ความสามารถที่สองครับเป็นเอฟเฟกต์ความเร็วสูงเนี่ยนะ Quick Effect คุณสามารถเลือก Attraction Trap หนึ่งใบครับที่สวมให้ monster อยู่อะและเลือก monster Amazement ของเราหนึ่งใบครับหรือเลือก monster ของศัตรูหนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่ เอาการ์ดอาวุธของเราครับที่สวมให้ monster ตัวนั้นน่ะย้ายไปสวมให้ monster ตัวที่เลือกอ่ะก็คือมันเป็นการ์ดเอฟเฟกที่แบบเอาไว้ย้ายอาวุธนั่นเอง สมมติเราไปติดตัวนี้ครับให้ monster ของเราใช่ไหมเราก็สามารถใช้ตัวเนี้ยเอฟเฟกครับย้ายตัวเนี้ยไปติดให้ศัตรูได้อ่าเป็นเอฟเฟกย้ายอาวุธเนาะโดยเอฟเฟกทั้งสองอย่างของน้องคนนี้ใช้งานได้แค่ turn ละครั้งนะ จริงๆโคมิก้าเนี่ยแนะนำให้ใส่สามเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันลงมาสามารถหากับดักจาก deck มาเซตได้เลยไงเลือกได้หลายแบบเลยนะถือว่าค่อนข้างดีครับ ต่อไปก็ตัวของหมีครับ อันนี้น่าจะเป็นมัดคอตนะชื่อ Amazement บูฟูใช่ไหมบูโฟหรือบูฟูวะเนี่ย มีความสามารถครับเมื่อลงไปปกติ คุณสามารถเลือกกับดัก Attraction หนึ่งใบจากสุสานเรา แล้วก็ monster อีกฝั่งหนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่ครับ เอากับดักที่เลือกอ่ะไปสวมเป็นอาวุธให้ monster ศัตรูได้ อ่า ความสามารถที่สองครับเป็นเอฟเฟกต์ความเร็วสูง คุณสามารถเลือก Attraction Trap หนึ่งใบที่กลายเป็นอาวุธ monster อยู่ แล้วก็เลือก monster บน field เรา Amazement ตัวหนึ่งหรือ monster ศัตรูหนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่ เอาอาวุธตัวนั้นอะที่เราเลือกอะย้ายไปสวมเป็นตัวที่เลือกอ่าเป็นเอฟเฟกต์ย้ายอาวุธเนาะก็เหมือนตัวของไอ้เจ้าน้องโคมิก้าแหละ เอฟเฟกต์ทั้งสองอย่างของบูฟูนี่ใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะก็ใส่ใบเดียวพอนะเพราะว่าเอฟเฟกต์เมื่อลงเนี่ยมันขุดจากสุสานไงก็อาจจะใช้ยากนิดหนึ่งเพราะว่าตัวของไอ้เจ้าอเลกาโนอะไรเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ในการรีมูฟกับดักจากสุสานไงไอ้สองคนนี้ก็จะตีกันนิดนึงนะ <laughs> ต่อไปก็เป็นกราฟเว่นะครับตัวของตั๋วเข้าสวนสนุกใช่ไหม Amazing Time Ticket เป็นเวทความเร็วสูงครับให้จ่ายละ point แปดร้อยครับใช้งานเอฟเฟกต์นี้ครับซึ่งเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยจะแสดงผลตาม turn นะถ้าเป็น turn ของเราเนี่ยจะ add หนึ่ง Amazement Card จาก deck ขึ้นมือแต่ถ้าเราใช้การ์ดนี้ใน turn ศัตรูครับจะเป็นให้เอากับดัก Attraction หนึ่งใบจาก deck มาเซตไว้บน field ได้เลย และเราสามารถใช้งานไอ้กับดักที่เซตนั้นได้เลยใน turn นี้ การ์ดนี้ครับสามารถใช้งานได้แค่ turn ละหนึ่งใบเท่านั้นก็ตัวของ ticket เนี่ยผมแนะนำว่าใส่สามเลยก็ได้ครับพอถึงมันขึ้นซ้ำเนี่ยเราก็เอาใบหนึ่งอ่ะใช้ turn ตัวเองอีกใบหนึ่งก็ค่อยใช้ turn ศัตรูได้อ่าแต่ผมมีสองก็ใส่สองใบพอ ต่อไปก็เวสวนสนุกเนาะเวสนาม ในช่วงเป็น phase เราครับคุณสามารถใช้งานการ์ดกับดัก Attraction หนึ่งใบครับใน turn ที่เซตได้เลยอ่าก็คือหมอบปุ๊บใช้งานได้เลยนะแต่ได้แค่ใบเดียวนะแล้วก็ความสามารถที่สองครับในช่วง end phase ครับคุณสามารถส่ง Attraction Trap หนึ่งใบ ที่เป็นอาวุธให้ monster ลงสุสานจากนั้นเลือกการ์ดกับดัก Attraction หนึ่งใบครับที่ชื่อต่างกันจาก Remove Zone หรือสุสานครับเอามาเซตไว้บน field ได้ ก็เป็นเอฟเฟกต์เอาไว้เปลี่ยนกับดักเนาะแต่ก็ใส่แค่ใบเดียวพอนะจริงๆดีนะแต่ผมใส่ใบเดียวพอสำหรับเว field เนาะอ่ะมันเกะกะ <laughs> โอเคต่อไปก็เป็นพวกการ์ดกับดักและพวกเครื่องเล่นเนาะอ่ะ Amaze Attraction Cyclo Coaster อ่ารถไฟเหาะใช่ไหมใบนี้เอฟเฟกต์ครับก็ให้ใช้งานเนาะเลือก monster Amazement ของเราตัวหนึ่งหรือ monster ของศัตรูก็ได้ครับหนึ่งตัวเอาการ์ดเนี้ยไปติดอาวุธให้ monster ตัวนั้นแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ครับที่สามารถสลับใช้งานได้ตอนเป็นอาวุธเนอะโดยจะแสดงผลตาม monster ที่โดนตัวนี้สวมอยู่ถ้ามันเป็นของเราเอฟเฟกต์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นของอีกฝ่ายเอฟเฟกต์ก็จะไปอย่างนู้นเลยนะก็อย่างเช่นตัวของ Cyclo Coaster เนี่ยก็ถ้ามันสวมให้ monster ของเราครับมันจะมีเอฟเฟกต์ก็คือสามารถส่งไว้กับดักศัตรูหนึ่งใบ แล้วก็การ์ดเนี่ยลงสุสานทั้งคู่ ก็เอาไว้ยิงการเวทกับดักศัตรูเนาะแต่ถ้ามันสวมให้ monster ศัตรูใช่ไหมเอฟเฟกต์มันก็คือเราสามารถ add หนึ่ง Amazement Monster จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็ถ้าคุณทำครับให้ส่งการ์ดเนี่ยลงสุสาน โดยเอฟเฟกต์ของพวกการสั่งใช้งานเนี่ยมาสั่งใช้งานได้แค่ turn ละครั้งนะ ก็สมมุติเราใช้เอฟเฟกต์ตอนที่มันเป็น อาวุธให้เราไปแล้วเนี่ย ตอนเป็นอาวุธศัตรูเราก็ใช้ไม่ได้ ก็คิดให้ดีก่อนใช้เนาะ แล้วก็ตัวต่อไปครับก็เป็นบ้านผีสิงเนาะ Horror House นะเอฟเฟกก็ให้ใช้งานเนาะเลือก Amazement Monster ตัวหนึ่งหรือจะเลือก monster ศัตรูหนึ่งใบครับที่หงายหน้าอยู่ เอาการ์ดนี้ไปเป็นอาวุธให้ monster ตัวนั้นได้ แล้วก็จะมีเอฟเฟกที่แสดงผลตอนที่เป็นอาวุธให้ monster เนาะซึ่งจะแสดงผลตาม monster ที่สวมอยู่ว่ามันเป็นของใครเนาะถ้าสวมให้ของเราครับ เราสามารถเลือก monster effect ศัตรูหนึ่งตัวครับเพื่อ negate effect มันจนจบ turn ได้ แต่ถ้าตัวนี้ครับไปเป็นอาวุธให้ monster ศัตรูจะมีเอฟเฟกครับก็คือสามารถเปลี่ยน monster ที่สวมอาวุธการนี้อยู่ครับเป็นความป้องกันได้เอฟเฟกนี้สามารถสั่งใช้งานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นก็คิดให้ดีก่อนใช้นะว่า turn นั้นจะเล่น skill ของใครดีนะ นะซึ่งผมก็ใส่มาสองใบนะ ตัวของ Horror House กับตัวของไอ้เจ้าไซโคคอเตอร์เนี่ยผมใส่อย่างละสองนะเพราะเอฟเฟกค่อนข้างดีแล้วก็ใช้ง่ายด้วย ตัวต่อไปก็เป็นไวกิ้งเนาะไวกิ้งครับให้เลือก monster Amazement ตัวหนึ่งหรือ monster ศัตรูก็ได้ครับที่หงายหน้าอยู่ เอาการ์ดนี้ไปเป็นอาวุธให้ monster ตัวนั้น เอฟเฟกต์ต่อเป็นอาวุธนะครับ ก็ถ้าอันนี้ครับสวมให้ monster เราใช่ไหมจะมีความสามารถก็คือเมื่อ monster ศัตรูประกาศโจมตีครับสามารถ negate การโจมตีนั้นได้ แล้วก็ถ้าคุณทำครับ ให้เปลี่ยนการควบคุมการ์ด monster ตัวนี้ครับจนจบ battle phase แต่ถ้าการ์ดนี้ครับสวมให้ monster ศัตรูใช่ไหมมันจะมีความสามารถก็คือถ้า monster ที่สวมการ์ดนี้สั่งใช้งานเอฟเฟกต์เมื่อไหร่ ให้ return monster ที่สวมการ์ดนี้ครับกลับขึ้นมือได้ ต่อไปก็เป็นม้าหมุนครับม้าหมุนจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ผมค่อนข้างชอบนะ <laughs> ก็เลยใส่มาเอฟเฟกก็เลือก monster Amazement เราตัวหนึ่งหรือจะสวมให้ monster ของศัตรูก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ เอฟเฟกครับถ้าเป็นอาวุธ ตอนสวมให้เราครับจะมีความสามารถ monster ที่สวมการ์ดนี้ครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย แล้วก็ถ้าจะถูกทำลายจาก battle หรือเอฟเฟกสามารถส่งการ์ดเนี่ยแทนได้ ความสามารถตอนเป็นอาวุธให้ศัตรูครับ monster ศัตรูที่สวมการ์ดเนี่ยครับพลังโจมตีจะลดลง ห้าร้อย ต่อ Attraction Trap ที่สวมให้ monster เรา ก็คือถ้าสวมให้เราจะเพิ่มพลังครับ ถ้าสวมให้ศัตรูพลังก็จะลดเนาะเอฟเฟกต์มันจะแปลกนิดหนึ่งนะ ก็คือมันไม่ได้แบบเป็นการสั่งใช้งานไง ก็คือ turn หนึ่งอะมันสามารถใช้งานได้สองอย่างอ่ะก็อาจจะ combo กับตัวของเจ้าพวกที่มีความสามารถในการย้ายอาวุธได้เนาะแต่ถ้าเป็นพวกไอเนี้ยมันสั่งใช้งานได้แค่ turn ละใบไงเอฟเฟกต์ในตอนนี้นะตอนเป็นอาวุธอ่ะ ต่อต่อไปก็เป็นการ์ดรถแข่งครับ Rapid Racing เนาะให้เลือก Amazement ตัวหนึ่งหรือ monster ศัตรูก็ได้ครับ เอาการ์ดนี้ไปสวมให้ monster ตัวนั้น แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ที่กดใช้งานได้ตอนเป็นอาวุธนะครับ ถ้ามาสวมให้ monster ของเราใช่ไหม จะให้เปลี่ยนรูปแบบของ monster ที่สวมการ์ดนี้ครับ จากนั้นเลือกการ์ดศัตรูหนึ่งใบจากสุสานครับ เอากลับเข้า deck ได้นะแต่ถ้ามันสวมให้ monster ศัตรูใช่ไหม มันจะเพิ่มเลเวลให้ศัตรูครับหนึ่งเวล แล้วก็เป็นรูปแบบการต่อสู้ของ monster ที่สวมการ์ดนี้เอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเนาะ ก็ไอ้พวกนี้ผมใส่แค่อย่างละหนึ่งนะเพราะดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ก็ดีครับมีประโยชน์นะ โอเคที่เหลือก็จะเป็นสามัญนะก็จะมีตัวของ Cosmic Cyclone ครับไว้ยิงเวทกับดักตัวของไหอันนี้ก็จะเล่นกับ deck เราได้เหมือนกันนะเพราะ deck เราก็ไม่ค่อยได้ลงแบบพิเศษเยอะเท่าไหร่เนาะจะมีแค่ตัวนี้แหละที่ลงแบบพิเศษ มีความสามารถก็เปิด top deck เราสามใบเอาหนึ่งใบขึ้นมือตัวที่ใช้เอฟเฟกต์นี้ครับเราไม่สามารถอัญเชิญแบบ monster แบบพิเศษได้เนาะ แต่มาใบหนึ่งนะแล้วก็จะเป็นกับดักสามัญครับก็จะมีดีดตัว warning point crackdown อ่ะผมแนะนำว่าใส่กับดักสามัญได้นะไม่จำเป็นต้องใส่พวก attraction อย่างเดียวนะให้มาติด turn ละครั้งด้วยอ่ะ ก็แนะนำให้พวกใส่พวกสามัญอย่างอื่นมาด้วยก็ได้ครับก็มันยังมีอย่างอื่นอีกเยอะนะก็ลองเปลี่ยนดูได้ครับ Extra Deck ครับก็เป็นพวกสามัญหมดเลยนะจริงๆ deck นี้ไม่ค่อยได้ใช้ Extra Deck เลยนะ <laughs> ผมไม่เคยเรียกเลยด้วยซ้ำเอาจริงๆอ่ะก็ใส่ๆไปนะแล้วแต่เลย โอเคก็คงประมาณนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย โอเคมาครับแต่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ ผมเล่นเป็นตัวของลิชิโดเนาะใช้เอฟเฟกต์ไอใช้เป็น skill ลด life point ไม่ใช่งานการกับดักตัวละครเล่นอะไรก็ได้นะ skill แล้วแต่เลย มาครับอันนี้มีหายครับก็ใช้หายไปเลยเปิด deck สามใบเนาะเอาหนึ่งใบขึ้นมือ turn ที่ใช้หายไม่สามารถลง monster แบบพิเศษได้นะแต่เราไม่ลงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใช้การ์ดเวทตั๋วครับเอฟเฟกต์ตั๋วนะก็คือจ่ายละ point แปดร้อยถ้าใช้ใน turn ของเราครับเอฟเฟกต์ก็คือค้นหาการ์ดหนึ่งใบที่ชื่อ Amendment จาก deck ขึ้นมือได้แต่ถ้าเราใช้ turn ศัตรูครับให้เอากับดักที่ชื่อ Attraction หนึ่งใบจาก deck มาเซตไว้บน field ได้แล้วก็ไอ้กับดักที่เซตเนี่ยสามารถสั่งใช้งานใน turn นั้นได้เลย ซึ่งอันนี้เป็น turn ของเราครับก็คือค้นหา Amendment หนึ่งใบเนาะ อ่าซึ่งผมหยิบเป็นตัวของน้องคอมิก้าครับไอ้พวก Amendment เนี่ยจะเป็นพวก monster กับพวกการ์ดเวทนะไอ้กับดักเนี่ยมันจะชื่อว่า Amaze Attraction ซึ่งมันหยิบไม่ได้นะใบนี้ ไอ้พวกเครื่องเล่นนะมันจะชื่อ Amaze Attraction ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอนาคตมันมีกับดักที่ชื่อ Amendment หรือเปล่านะ ลงน้องคอมิก้าครับเมื่อลงแบบปกติเอา Attraction หนึ่งมาจาก deck มาเซตได้ผมเอา Attraction Psycho Coaster นะ แล้วก็หมอบการ์ดสองใบครับจบ turn เราได้เริ่มก่อนถือว่าดีนะเพราะว่า deck เราเป็นสายกับดักไง Phantom Knight นะครับ skill ฟาร์มของครับ หยิบ Silent Boost ครับ ฝ่ายลง monster มาครับจังหวะนี้ผมก็เปิดการ์ดกับดักครับ Attraction Horror House บ้านผีสิงเนาะให้เลือก monster Amendment ของเราตัวหนึ่งหรือ monster อีกฝ่ายก็ได้ครับตัวหนึ่งไปเป็นการอาวุธให้ monster ตัวนั้นได้ผมเลือกของศัตรูครับ อันนี้ skill ตัวละครครับตัวละครสองร้อย จากนั้นครับเมื่อเราทำการสั่งใช้งานการกับดักครับอาจจะพิเศษเจ้า อาลีกิโน่ครับแบบพิเศษได้เลย <laughs> ชื่อเรียกยากจัง อันนี้ขึ้นมือ turn แรกถือว่าดีมาก จากนั้นเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของบ้านผีสิงครับที่ใช้งานได้ turn ละครั้งเนาะก็ถ้าเป็นอาวุธอยู่ครับถ้าสวมให้ monster ของเราจะสามารถเลือก negate monster อีกฝ่ายตัวหนึ่งได้จนจบ turn แต่ถ้าสวมให้ monster อีกฝ่ายครับให้จับคว่ำ monster ที่สวมการนี้ครับซึ่งผมสวมให้ไอ้เจ้าไปทำไมตัวนี้ไงก็เลยจับคว่ำทิ้งครับไอ้นี่ก็ลงสุสานไปเนาะ ศัตรูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะ Silent Boost มันต้องมีเพื่อนอยู่ อันนี้มันโดนคว่ำไปแล้วไง ผมเปิดตัวของไซโคโคสเตอร์ครับ รอบนี้ผมส่งให้ monster ของตัวเองนะ ศัตรูใช้ไซโคนเนาะอ่ายิงการ์ดหมอบนะเขากลัวดาวนิ่งฟอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จากนั้นผมก็ใช้งานเอฟเฟกครับอ่าถ้าเป็นอาวุธให้ monster ของเราครับเอฟเฟกก็คือสามารถเลือกเวทกับดักศัตรูใบหนึ่งครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยลงสุสานทั้งคู่อ่าผมเลือกใบนี้เนาะยิงโดน Phantom Wing เนาะก็ไอพวกเอฟเฟกที่มันสามารถใช้งานเนี่ย turn หนึ่งมันใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะอ่าก็คิดดีๆก่อนว่าเราจะสวมให้ monster ของใครนะ ไปเข้า turn เราครับ มาจั่วได้ตัวครับ ก็ใช้ตั๋วไปเลย จ่าย แปดร้อยอ๋อใช้เอฟเฟกของอเลกาโนก่อนครับรีมูฟกับดัก Attraction กี่ใบก็ได้จากสุสานเนอะผมรีมูฟสองใบครับอ่าต้องรีมูฟชื่อต่างกันด้วยนะทำลายการ์ดศัตรูตามที่รีมูฟไปก็ยิงสองใบครับ ใช้การ์ดเวทตัวครับจ่ายแปดร้อย turn ของเราครับก็ค้นหา Amendment การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ ผมหยิบเป็นน้องคอมิก้าครับ อัญเชิญน้องไหมครับ อยากโชว์น้องนะ เอฟเฟกต์ไวฟูครับ เอ้ยไม่ใช่เอฟเฟกต์เมื่อลงครับเอากับดัก Attraction หนึ่งใบมาเซตได้ตัวที่เอามาเซตนี่ใช้ยังใช้ไม่ได้นะ ต้องรอ turn หน้าผมเอาบ้านผีสิงมาเซตนะ ไปครับ ตีไป พันซี่ครับ ไปครับตีปิดเกมศัตรู Phantom Wing ครับอ่าชุบหนึ่งตัวแล้วกลับมา เอฟเฟกต์ของเอเลกาโนครับ เมื่อศัตรูลง monster ครับ เอากับดักหนึ่งใบครับ Attraction ไปสวมให้ monster ศัตรูได้ผมเอาตัวของ Rapid Rising ครับไปสวมให้ monster อีกฝ่ายเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์ของ Rapid Rising ถ้าสวมให้ monster ศัตรูอยู่ครับ เปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ได้แล้วก็เพิ่มหนึ่งเวลอ่ะ ก็เปลี่ยนมาตั้งตีเนาะแล้วก็ตีปิดเกมไป โอเคก็ประมาณนี้เนาะอ่าแล้วหลักก็คือต้องเล่นกับ monster นี่แหละว่าสวมให้ของใคร อันนี้ต้องจำนิดหนึ่งเนาะ โอเคมาครับอันนี้ได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะ จะเสียเปรียบนิดนึง แล้วก็ศัตรูครับเป็นเซเลน่าแล้วเขาเล่นตัวของ deck ลูน่าไลท์ด้วย เราจะเสียเปรียบลูน่าไลท์นิดนึงนะ เพราะว่ามันมีการ target ตัวของพวกกับดักเนี่ยอาวุธเนี่ยเราจะสวมเนี่ยมันต้อง target ไง หรือตัวของเอเลกาโนเนี่ยเอฟเฟกที่มันเอาอาวุธไปสวมจาก deck เนี่ย มันก็ต้อง target monster ศัตรูเหมือนกัน ทำให้เราไม่สามารถติดอาวุธให้ศัตรูได้ครับ แล้วก็มาแล้วครับเลโอแดนเซอร์ <laughs> กัน target ครับ อันนี้เราชิบหายนิดนึงครับ แต่มันก็มีวิธีสวมแบบอ้อมๆอยู่ครับ นั่นคือใช้ตัวของเจ้าน้อง หัวเหลืองครับ น้องคอมิก้านะใช้ Time Ticket ก่อนครับ character ของเราครับค้นหา Amendment หนึ่งใบเนาะหยิบน้องคอมิก้ามา อัญเชิญป้ายเอฟเฟกครับ เอากับดัก Attraction หนึ่งใบจาก deck มาเซตได้ เอารถมาเซตครับ แล้วก็หมอบการ์ดสองใบจบ turn ครับ ไปเข้า turn ศัตรูครับ เขาลงกระต่ายนะครับเตะการ์ดหมอบขึ้นมือนะส่วนนี้ผมปล่อยไปก่อนครับ ไปโทษเฟครับ ผมใช้งานการ์ดกับดักครับ ผมสวมให้ตัวของ monster ผมครับ น้องคอมิก้าเนอะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของอาริกาโนลงไปพิเศษครับ เมื่อใช้งานกับดักเนาะ จากนั้นใช้เอฟเฟกต์คอร์สูครับเอฟเฟกต์ที่สองนะก็คือย้ายอาวุธครับสามารถเอากับดักหนึ่งใบเนี่ยย้ายไปสวมให้ monster Amazement ของเราหรือของศัตรูก็ได้ที่หงายหน้าอยู่ ซึ่งไอการย้ายไปสวมให้ monster ของศัตรูเนี่ยมันไม่ได้ target นะอ่ะเลยสามารถย้ายไปสวมให้เลโอแดนเซอร์ได้ และผมก็ใช้เอฟเฟกต์ของรถครับ เปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้มาตั้งกัน นี่คือย้ายอาวุธแบบอ้อมๆนะถือว่าดีอยู่ครับที่มีเอฟเฟกต์นี้นะ ไหนก็มอบการ์ดสองใบครับ battle ตีไป จริงๆผมไม่ควรมอบดีดตัวนะพลาดไปนิดนึง เพราะผมยังฆ่าตัวนี้ไม่ได้ไงพลังมันเยอะกว่า อันนี้แค่สองพันหกไง อันนี้เป็นจุดอ่อนของ deck เรานิดนึงเนาะพลังโจมตีมันน้อย เขาลงใกล้มาเนอะผมดีดขึ้นมือไปครับ ลดไปสองร้อยครับ อ่า battle มาครับ ผมใช้เอฟเฟกต์ลดครับเปลี่ยนไปตั้งกันอีกรอบ <laughs> ไปเปลี่ยนไปตั้งกัน แต่เราก็สู้พลังมันไม่ได้นะ พลังมันเยอะกว่า ผมเปิดตัวของไซโคคอสเตอร์ครับ อ่าสวมให้ monster เราใช่ไหม ลด life point ไปสองร้อยครับ จากนั้นก็ใช้เอฟเฟกต์ตัวของน้องคอมิก้าครับ ย้ายอาวุธไปสวมให้ monster อีกฝ่ายได้ ซึ่งมันไม่ใช่การ target นะผมก็ย้ายไปสวมให้เลโอแดนเซอร์ครับ จากนั้นใช้เอฟเฟกต์ลดครับ ตอนเป็นอาวุธให้ศัตรูครับ นั่นก็คือหยิบ monster Amazement หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือ แล้วก็ส่งการนี้ลงสุสาน ผมหยิบอเลกาโนขึ้นมือนะ แล้วก็หมอบการ์ดสองใบครับจบ turn จริงๆผมควรไอ้มอบสองใบนี้ตั้งแต่ turn ที่แล้วนะ ผมพลาดไปนิดนึง แต่ถือว่าโชคดีครับศัตรูยังไม่มีการพลิกเกมเท่าไหร่นะ ผมเปิดตัวของไวกิ้งครับสวมให้ monster ศัตรูเนาะ ตัว life point สองร้อยนะจาก skill ตัวละคร เอฟเฟกต์อเลกาโนครับ เมื่อใช้งานการกับดักลงมาพิเศษได้ ต้องเป็นการกด activate นะจึงลงมาพิเศษได้ อ่ะ เขาใช้เอฟเฟกต์ใกล้ครับ ผมใช้เอฟเฟกต์ตอนไวกิ้งเป็น monster ศัตรูครับ นั่นก็คือเมื่อ monster ที่สวมการ์ดเนี่ยใช้งานเอฟเฟกต์ให้เอาการ์ดนั้นกลับขึ้นมืออ่ะไกลก็กลับขึ้นมือไปครับ อ่ะเขา battle เข้ามาแล้วตีมา อ่ะรอบนี้ผมเปิดตัวของบ้านผีสิงครับ สวมให้ monster ของตัวเองครับ จากนั้นใช้เอฟเฟกต์ตัวของน้องคอมิก้าครับ ย้ายอาวุธครับไปสวมให้เลโอแดนเซอร์ อ่ะเห็นไหมผมย้ายอาวุธครับไปสวมให้เลโอแดนเซอร์ แล้วก็เป็นของบ้านผีสิงครับ ถ้าสวมให้ monster ศัตรูจับคว่ำอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว มาเข้า turn จั่ว เอฟเฟกต์ของอเลกาโนครับรีมูฟยิงทิ้ง เอาการ์ดส่งไปครับ ไปตีปิดเกมครับ อันนี้ก็สู้ยากนิดหนึ่งนะ จริงๆก็โชคดีด้วยนะศัตรู มีใบเดียวทั้งเกมเลย ถ้ามันเรียกมาอีกสักตัวหนึ่งผมก็น่าชิบหายแล้วล่ะ ถือว่าโชคดีไป มือเขาอาจจะเน่าก็ได้นะ อาจจะมีแต่ลูน่าไลท์ฟิวชั่น นี่ผมเดานะ สู้ยากเหมือนกันนะ แต่ก็มีตัวของพวกน้องคอมิก้าครับที่สามารถย้ายอาวุธได้นะ อ่ะมันไม่ใช่การ target ไง โอเค มา อันนี้เจอเนออส <laughs> Eternal Bond เจอบ่อยมาก โอเค มีหายกับตั๋วครับ ถือว่าโชคดี อันนี้ผมโชคดีนะที่มันขึ้นมือมานะ ใส่แค่หนึ่งใบกับสองใบเองนะ อ่ะเปิดหายครับ เอาหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือ ผมหยิบแคกดาวมานะ แล้วก็ใช้ตั๋วครับ จ่ายแปดร้อย ใช้ใน turn ของเราครับ เอฟเฟกเอา Amendment หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ คือผมหยิบตัวของน้องคอมิก้าครับที่หยิบตัวของไอ้เจ้าเอลิกาโนเลยก็ได้นะ แต่ผมอยากโชว์น้องคอมิก้าเยอะๆไง <laughs> น่ารักดี เอฟเฟกต์เมื่อลงปกตินะ เอากับดัก Attraction หนึ่งใบมาเซตผมเอารถไฟเหาะมานะ รถไฟเหาะก็ตอนสวมให้ศัตรูเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ในการค้นหา monster ได้นะ ผมค่อยหยิบอเลกาโนที่หลังก็ได้ แต่มันจะกินโซนการหมอบไง ถ้าผมไม่หมอบตัวของไซโคคอปเตอร์ผมก็สามารถหมอบไอ้เจ้าเลปิดไปได้เนอะ เขาลงยูเบลมาครับ ผมเปิดแคกดาวรีบขโมยมาเลยนะ ไม่รู้มันแกคิดถูกหรือคิดผิดนะ เพราะว่าตอนนี้ในออฟฟิวชั่นมันโดนปลดมาแล้วไง กด Eternal Bond ครับ เข้าเนออสขึ้นมือเนาะ หมอบการ์ดครับ แล้วก็เนออสฟิวชั่นครับ เนออสคูเกอร์ลงมาครับ ตีเข้ามาครับ ผมเปิดตัวของไซโคคอปเตอร์ครับ ผมสวมให้ monster อีกฝ่ายครับ แล้วก็กดใช้งานเอฟเฟกต์ต่อเป็นอาวุธครับ ถ้าสวมให้ monster ศัตรูอยู่ ส่งการ์ดนี้ลงสุสานเนอะ หยิบตัวของ monster ครับ ผมหยิบเป็นอลิกาโน่นะ ไป คูเกอร์ยิงล้ามาครับซึ่งอันเนี้ยผมเผลอ ลืมกด <laughs> ปุ่มไปโดนนะ เออ จริงๆผมควรเปิดได้ขึ้นมือไปนานแล้วแหละ ก็เลยมาใช้ที่หลังตอน end phase นะ อันนี้พลาดไปนะ ผมเสียน้อง น้องคอมิก้าไปฟรีๆเลย อ่ะในขึ้นมือไปครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของอลิกาโน่ไม่ใช่งานการกับดัก อาจจะพิเศษลงไปได้ครับ เจ็บตัวฟรีด้วยได้เหลือเก้าร้อย ไปชัวร์กับดักครับ เอฟเฟกต์ของอลิกาโน่สุสานผมมี Attraction แค่ใบเดียวนะ อ่า ก็เลยรีมูฟใบเดียวยิงใบเดียวครับ ยิงโดน warning point นะ อ่าหมอบการ์ดสองใบครับ battle ตีตรงครับ ได้เหลือแปดร้อยแล้ว มาเข้า turn จั่ว เขาจั่วไซโคนครับ โชคดีเขาไม่ทำลายแคกดาวนะ เอ๊ะ มันเปลี่ยนร่างไม่ได้นี่หว่า Eternal Bond มันต้องเปลี่ยนใน turn ที่ลงเนาะ อาเชิญในออฟแบบไม่สั่งเวยครับเขาเปิดจอกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากดผิดหรือไงนะเขาให้ตัวเองนะ ก็อาจจะทำให้พลังมันมากกว่าตัวนี้นะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะ negate effect ตัวนี้ไงผมว่าเอา negate น่าจะดีกว่านะ อ่าแล้วกด skill ครับ เอา Miracle Contact แล้วก็ใช้ Contact ครับแน่นอนครับ มันกลับมาอีกแล้วครับ Neos Kruger เอฟเฟครับอ r ริกาโนเมื่อศัตรูลง monster ครับ เอา Attraction Trap หนึ่งมาจาก deck ไปสวมได้ ผมเอาตัวของบ้านผีสิงครับ สวมให้ Neos Kruger แล้วก็แน่นอนครับบ้านผีสิงกดใช้งานเอฟเฟกต่อเป็นอาวุธ ถ้าสวมให้ monster ศัตรูครับ จับคว่ำไป ก็มอบไปซะ แล้วก็กับดักที่ผมมอบไปสุดท้ายครับ รถแข่งครับ สวมให้ศัตรู เอฟเฟกตอนสวมให้ monster ศัตรูครับ สามารถเพิ่มหนึ่งเวล แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ เปลี่ยนมาตั้งกันนั่นเองเนาะ เกือบไปแล้ว เขา turn จั่วครับ ใช้เอฟเฟกของอเลกาโนครับรีมูฟกับดัก Attraction ที่ชื่อต่างกัน ผมรีมูฟไปสองใบเนอะก็ทำลายการ์ดศัตรูสองใบ แล้วก็ตีปิดนีออสคูเกอร์ก็ต้องตายหงายหน้านะถึงจะเรียกนีออสไวท์แมนลงมาได้มันตายสภาพคว่ำก็คือเรียกไม่ได้เนาะ ต้องออกจาก field สภาพหงายหน้าง่ายๆ อันนี้มันคว่ำอยู่
そりゃ負けたら悔しいさ。
ก็เกือบไปนะ <laughs> ตอนเล่นจริงนี่ผมคิดหนักมากนะ กังวล super fusion กังวลนู่นนี่เยอะมากอะตอนนีออสเนี่ยปวดหัวมาก <laughs> โอเคมาครับผม แต่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนโอ้ดีเลยฮะอย่างนี้ ศัตรูเป็นรีวอลเวอร์เหรอน่าจะ deck Rocket สินะ มือเราถือว่าใช้ได้เลยนะมาเรามีน้องคอมิก้าด้วยมาครับอัญเชิญน้องคอมิก้าลงไป เอฟเฟกต์น้องสุดน่ารักครับเมื่อลงเอากับดักหนึ่งใบที่ชื่อ Attraction จาก deck มาเซตได้ เราจะเอาอะไรมาเซตดีเนี่ย อืม ผมว่าเราเก็บตัวของเฮอร์เลอร์ไว้ที่หลังก็ได้นะเอาเจ้า ไซโคโคสเตอร์ก่อนก็ได้นะเอามาเซตครับ เอ๊ะ เราไม่ทันแล้วผมน่าจะเอาไวกิ้งมากกว่านะ เพราะเรามีตั๋วครับใช้ตั๋วครับจ่ายละ point แปดร้อย เราสามารถ add AmazeMent card จาก deck ขึ้นมือได้ หยิบเวท field ดีไหมนะ อืมไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ไม่ต้องก็ได้นะเราเอาเป็นตัวของ เจ้าอาริกิโนเลยดีกว่า แล้วก็หมอบการ์ดสองใบรอบนี้เรามีม้าหมุนด้วยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ กับเธอครับ ม้าหมุนมันเป็นเอฟเฟกต์แบบติดตัวคือแบบสวมแล้วมันเกิดเลยไง มันจะไม่แบบใช้งานได้ turn ละครั้งเหมือนไอ้พวกใบอื่นนะนะ ใส่โคเลยเหรอ อ้าม้าหมุนอ่าเอาไงดีวะเนี่ยผมสามารถเปิดม้าหมุนเพื่อลงเจ้า อาริเกโนได้แต่ผมจะโดน Black Hole หรือเปล่า อีกฝั่งมันจะมี Black Hole ไหมเนี่ย อืม คิดยากแฮะ ผมเก็บเอ่อเอาไงดีวะ อ่ะเปิดอะไรก็ได้อ่ะ กับดักครับเราไปสองร้อยด้วยสวมให้ monster เรา แต่เราทำเพื่อใช้เอฟเฟกต์ของเจ้าเอเลกาโนครับเมื่อใช้งานการกับดักครับลงแบบพิเศษลงมาได้ มันมีขึ้น chain แปลว่ามันมีเวทความเร็วสูงน่าจะ deck Rocket แหละ ไอ้ Quick Launch ใช่ไหม อ่า Quick Launch ครับ อัญเชิญแบบพิเศษ monster Rocket จาก deck ได้เหรอ อ๋อเทเซอร์ป่ะถ้าเทเซอร์น่ารำคาญมาก เทเซอร์คือเราติดอาวุธเนี่ยเขาก็ทำลายตัวเองหลบได้นะ นั้นต้องรอให้เขาเอาเทเซอร์ไป synchro ก่อน เอาไปเอาไปไปไม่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 ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ อ๋อดิดตัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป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  โอเคอ่าใช้กับดักครับ ไซโคคอสเตอร์ครับรอบนี้ผมสวมให้ monster ตัวเองนะ นะ ถ้าสวมให้ monster ตัวเองครับก็จะมีเอฟเฟกต์ที่สามารถใช้งานได้ก็คือส่งการ์ดไว้กับดักศัตรูหนึ่งใบแล้วก็การ์ดนี้ลงสุสาน แต่ถ้าเป็น monster ศัตรูก็คือเอฟเฟกต์หาของ add หนึ่ง AmazeMent monster จาก deck ขึ้นมือได้แล้วก็ส่งการ์ดนี้ลงสุสาน รอเขากดใช้งานเอฟเฟกต์เวท field ก่อน แล้วค่อยยิงนะเก็บไปก่อน รอเขาใช้เวท field อ่ะเทเซอร์ระเบิดเอ้าไอชิบหายมันมันไม่มี monster Rocket ในมือผมไม่น่ารีบเปิดเลย ถ้าเขาไม่มี Rocket เนี่ยเอ้ยยังไม่ได้เขายังไม่ได้ normal summon นี่หว่า มันอาจจะลอกเราก็ได้เนาะ เอฟเฟกต์ทำงานครับ เอากับดักไปสวมให้ศัตรูได้ครับ ไม่ มันมีจอก <laughs> เพิ่มพลัง สี่ร้อย negate ครับ โอเค เราก็คิดตั้งนานในชิบหาย มันยังไม่ได้ normal summon ครับ รอมัน synchro เลยอาจจะวันนี้ ชิบหายแล้วมันทำ void off ได้ อ๋อ โอเค เอาไงดีวะเนี่ย อืม อ่ะจบไม่ได้อ่ะปล่อยไปปล่อยไป ถึงดีดไปมันก็ normal summon ได้ไง มันยังไม่ได้ลงแบบปกติ synchro แปดดาวครับ
モンスターをシンクロ召喚。
วอยออครับ โอเค มัน negate ดีดตัวเราได้ งั้นก็ อ่ะ ใช้เอฟเฟกต์ ใส่โคคอเตอร์ดิ ส่งการ์ดหมอบ คลิกดาวโอเคถูกใบ ไป แล้วผมจะต้องเสียน้องคอมิก้าใช่ไหมเนี่ย หรือมันจะตีตายคู่ มันน่าจะไม่ตายคู่มั้งอ้าน้องคอมิก้าผมลาก่อน ผมจะคิดถึงน้องตลอดไป เอื้อหลายเหลือพันหกชิบหายแล้ว มา
よく防いだ。
ก็ turn จั่วการ์ดครับ
だがこの
ได้เฮอร์เลอร์เฮาส์เหรอ โอเค ใช้เฟกครับ รีมูฟกี่ใบก็ได้นะ อ่ะ เรารีมูฟใบเดียวก็พอ อ่ะ รีมูฟรถไฟแล้วกัน ทำลาย Void Off ไป แล้วก็มอบการ์ดครับ เฮอร์เลอร์เฮาส์ battle ได้ ไปครับ อลิอ่าอลิกิโน <laughs> Direct Attack แล้วก็ทานเอ็นครับ เราได้เปรียบแล้วศัตรูมือหมด เฮ้ย บอกเร็วลันว่ะ ไม่ใช่มันจั่วควิกลันมานะ <laughs> มึงจะจั่วควิกลันนะเว้ย เหลือสองใบเอง โอกาสมาโอเค เรามีเอฟเฟกต์ยิงนะครับ ไม่ต้องกลัว
私の手をここまで
มาก็ turn จั่วการ์ดขอน้องคอมิก้าได้ไหม มาซัดน้องคอมิโอโอเค ขอบคุณ เยี่ยม อย่างนี้เยี่ยมเลย อ่ะใช้การ์ดไม่หมดครับ Amazing Time Ticket จ่ายแปดร้อย มาครับ เราจะเอา waifu เราขึ้นมือ เราอยู่ไม่ได้ครับ ถ้าขาดน้อง <laughs> เอาหมีไหมไม่ได้โชว์หมีเลยเสียดาย <laughs> ไม่ได้โชว์หมีเลยตานี้ คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้โชว์หมีเลยมั้ง อะไรกันโน่เอฟเฟครับ ยิงการ์ดหมอบก่อน ต้องเคลียร์ทางให้น้อง <laughs> จริงๆ อันนี้มันเป็นผู้ดูแลใช่ไหม อันนี้เป็นผู้ช่วย ดีดตัวครับ โอเค ปล่อยไป <laughs> เออขอบคุณเคลียร์บอร์ดให้น้องเรานะ อ่าอ่าโอ้ อะไรเนี่ยรีโวเวอร์ มันยอมก่อนครับ ผมอดผมอดเอาน้องตีปิด โอ้ย เสียดาย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการเล่น deck คอมิก้านั่นเองครับ เอ้ยไม่ใช่ deck AmazeMent จะเรียกชื่อน้องแล้ว deck นี้ก็เรียกว่าเล่นได้กลางๆแล้วกันนะ ถ้าแบบเล่นเพียวๆ มันก็ไต่ rank ได้แบบกลางๆ แต่ก็จะมีแบบพวกการ์ดสามัญนะกับดักที่ผมมองว่าหาเพิ่มมาหน่อยก็ดีนะ เออเพราะว่าถ้าจะให้พึ่งแค่พวก Attraction อย่างเดียวมันก็ไม่ไหวไงถ้าใครมีพวกสามัญติดไว้เยอะๆเนี่ยก็น่าจะดี แบบไอ้ดราก้อนอย่างเงี้ยเออผมเสียดายผมไม่มีไอ้ดราก้อนน่าเสียดายมากอ่า แล้วก็ผมมองว่าตัวของไอ้เจ้า AmazeMent Deck การ์ดมันยังเข้ามาไม่ครบใช่ไหมมันยังเหลืออยู่อ่าก็รอดูนะว่าเกมจะเอาเข้าอีกหรือเปล่า ถ้าเอาเข้าอีกมาก็น่าจะเก่งขึ้นแล้วมั้งไม่แน่ใจนะ <laughs> รอดูกันไปแล้วกันนะอืม สำหรับ deck AmazeMent ครับ ก็ทุกใบครับ ตีมันเนอะอยู่ในบล็อกของ Explosion of Meteor หมดเลยอ่าเปิดสักสองกล่องนะ กล่องเดียวมันเล่นยาก อ่าแล้วก็สามัญครับอ่าก็แล้วแต่ครับเปลี่ยนได้เนาะผมใช้เป็นแค่ดาว warning point แล้วก็ดีดตัว ผมว่าดีดตัวใส่ก็ได้นะ มันใช้ง่ายดี ตัว Extra Deck ไม่ได้ใช้เลย <laughs> ไม่ได้ใช้จริงๆครับ เป็นสามัญหมดเลยนะ <laughs> ไม่จำเป็นก็ได้อ๋อมีไฮแอปโลบด้วยไฮแอปโลบเผื่อใครอยากได้ ก็ไว้หาของได้เนาะอยู่ใน Link and Revolution โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับแต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอ